สวัสดีครับ ผม Uncle Tian Palao นะครับ วันนี้ลุงจะมาทำ เมนู แกงปลาสับนกฮะ ลุงได้ปลาขาวปลาสร้อยปลาสร้อยปลาตะเพียนเนี่ย เนื่องจากไอ้ปลาชนิดเนี้ยก้างมันเยอะก้างมันเยอะถ้าเกิดว่าแกงทั้งตัวเงี้ยเวลาเรากินเงี้ยมันก็ต้องมาลอก เอาก้างออกคัดเอาก้างออกกินมันก็ไม่มีความสุข ก็เลย จะมาสับให้ละเอียดเลยมันก็สับนกสับแกงนกอะไรเงี้ย ซึ่งคนสมัยก่อนเขาก็ทำกันอย่างนี้ฮะ แกงกับ ลูกตำลึง ก็ ครับเครื่องปรุงเบื้องต้นก็มีนี่ฮะนี่พริกแกง พริกแกงนี่เป็นพริกแกงเผ็ดธรรมดาทั่วไปที่ว่า ตำบ้านเขาตำกันก็ ในพริกแกงก็จะมีพริกแห้ง มีข่าตะไคร้ หอมแดง กระเทียม แล้วก็กระชาย แล้วก็กะปิแล้วก็ผิวมะกรูดนะกะปินิดหน่อยนะฮะ แล้วก็โขลกรวมกันก็จะได้เป็นพริกแกงพริกแกงเผ็ด กะทินี่ แล้วก็มีนี่ลูกตำลึงลูกตำลึงบ้านนะไปดูที่ว่าลุงได้มายังไงลูกตำลึง ไปหามาจากไหน นี่ไงลูกตำลึงของเรานี่ลูกตำลึงฮะเป็นไง ส่วนมากที่เรากินก็คือยอดช่อมันเนี่ยวันนี้เราจะไม่กินไม่กินยอดมันยอดตำลึงแต่เราจะกินลูกมัน นี่ แล้วเราก็เด็ด เด็ด มีคนถามเขาว่าลุงแล้วลูกตำลึงมันกินได้เหรอผมเคยเห็นแต่กินช่อมัน กินยอดมันเนี่ยยอดมันเนี่ย แล้วลูกมันกินได้เหรอ กินได้สิวะเดี๋ยวลุงจะทำให้ดูว่ามัน เขาทำกันยังไง ได้พอแกงแล้วเว้ยเนี่ย แล้วก็ยังเหลืออีกเยอะเลยเนี่ย นี่ยอดมัน ได้ลูกตำลึงมาแล้วนี่เราก็ล้างให้มันสะอาดนี่ล้างให้มันสะอาด ล้างเรียบร้อยแล้วเนี่ยเสร็จแล้วให้เองทำอย่างนี้นี่ ตัดตูดหน่อย แล้วก็ปรับก็นี่เห็นไหมผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งเสร็จแล้วก็นี่ ปั้งลงเขาให้ ปั้งเข้าไปทุบให้เม็ดมันออกเนี่ยฮะ เม็ดมันจะออกใช่ไหมเม็ดมันออกเดี๋ยวเราพอล้างแล้วเม็ดมันก็จะออกหมด ทุบเสร็จแล้วมันก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นี่ แล้วก็เม็ดมันก็จะออกไปนี่นะเม็ดมันก็จะออกไป แต่แล้วเราก็มาล้าง ล้างสัก 3-4 น้ำนะล้างให้เม็ดออกหมด แล้วก็น้ำสุดท้ายน่ะ ให้ล้างน้ำเกลือ คั้นไปเลยคั้นไปให้จนเม็ดมันออกหมด ต่อไปก็นี่เอาปลาขาวที่เราได้มาเนี่ยมาสับให้ละเอียด ให้มันเข้ากับก้างกินได้ทั้งตัวนี่สับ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  นี่สับละเอียดแล้วก็ตักผักไว้ ละเอียด เริ่มแกงกัน นี่ใส่กะทิลงไป นิดหน่อยนะ นี่ ใส่กะทิเรียบร้อยก็ใส่นี่ ใส่พริกแกงลงไปผัด ว่าชอบเผ็ดชอบ เผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ลงไป แต่ขั้นตอนนี้สำคัญเว้ยต้องเป็นไฟกลาง ก็ค่อยผัดไปจนพริกแกงหอมอะ หรือแถว บ้านเขาเรียกว่าอะไรนะ กะทิแตกมัน ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆกวนไปเรื่อยๆไฟอ่อนนะเว้ยอย่าไฟแรงไฟแรงเดี๋ยวพริกแกงจะไหม้ นี่ผัดจนพริกแกงสุกฮะเริ่มสวยแล้วนะพริกแกงเริ่มสวยแล้วก็เราก็ใส่นี่ กะทิที่เหลือนี่ใส่ลงไป ไอ้แกง กะทิเนี่ย ต้องใส่แบบ ต้องผัดจนแบบเครื่องแกงมันหอมอะดูเลยนี่ แล้วก็ตั้งไปสักแป๊บ ปรุงรสเลยนี่ด้วยนี่ผงปรุงรส ประมาณ1ช้อนชาเนี่ยไม่เต็ม1ช้อน ปลาเว้ยนี่น้ำปลา ประมาณ2ช้อนโต๊ะไม่ต้องใส่มากนะเพราะเนื่องจากพริกแกงมันเค็มแล้ว นี่ จากนั้นก็เคี่ยวไปสักครู่ให้มันเดือด น้ำตาลไม่เต็มช้อนโต๊ะดีนะนี่ประมาณสักช้อนชาเนี่ยนี่ใส่ลงไป เนื่องจากไอ้กะทิเนี่ยมันหวานอยู่แล้ว แล้วแต่ว่าถ้าเองชอบหวานก็แล้วแต่เองก็เลยเองก็ใส่ลงไปแล้วก็ลองชิมดู เมื่อน้ำแกงเดือดแล้วนี่เราก็ใส่นี่ปลาที่เราสับนะเว้ยใส่ลงไปใส่ไปแบบ ชิ้นแบบเป็นแบบคล้ายๆลูกชิ้นอ่ะ นี่สับลงไปค่อยๆใส่ลงไปเดี๋ยวจะเกาะเป็นแพ ใบมะกรูดสักสองใบฉีกลงไป นี่ใบมะกรูดฉีกลงไป เนื่องจากปลาเนี่ยมันจะสุกกว่าไอ้เจ้าตำลึงอ่ะ พอใส่ปลาลงไปแล้วสักแป๊บ เราไม่ต้องคนมันนะ เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ มันจะเหม็นคาว เราก็ใส่ตำลึงลงไปเลย นี่ ลูกตำลึง นี่เป็นไง เมนูบ้านๆ เว้ย พื้นบ้านของแท้เลย ทำกันสดๆ เกลี่ยหน่อย เกลี่ยหน่อย อย่าเพิ่งไปกวนมัน เพราะว่าปลาเดี๋ยวจะมีกลิ่นคาวไง ถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นคาว เรียบร้อย นี่ก็สุกแล้ว ตำลึงก็สุกแล้วนี่ เนื่องจากไอ้เมนูแกงตำลึงเนี่ยเป็นเมนูพื้นถิ่น เจ้าตัวไอ้ตำลึงเนี่ยปกติมันจะมีรสขมนะ ถ้าเป็นลูกดิบเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราคั้นน้ำเกลือแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีรสนี้ มันก็ ลุงก็ไม่แน่ใจว่าแถวทางบ้านเองเขากินกันหรือเปล่า ว่าไอ้ลูกตำลึงเนี่ยเอามาแกงกินหรือเปล่า แต่ว่าลูกแดงๆนะมันกินได้อยู่แล้ว แต่ลูกเขียวเนี่ย บางคนก็ไม่รู้ว่ามันกินได้จริงๆ แล้วก็เป็นเมนูท้องถิ่นที่ว่าเขาทำกินกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเลยอะ นี่ใส่ใบกะเพราไปเพิ่มความร้อนแรงนะ ใบกะเพราใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ปิดไฟสิ เรียบร้อย พร้อมตักเสิร์ฟ เสร็จเรียบร้อย นี่แกงสับปลา แกงปลาสับนก แกงปลาสับนก ลูกตำลึงฮะ เมนูพื้นบ้านท้องถิ่น พื้นถิ่นของอ่างทอง แถวบ้านลุงเขาทำกินกัน เป็นไง รสชาติเหมือนกับแกงกะทิทั่วไป ดูสีสวย เป็นไง สีสวย <laughs> เป็นไง ถ้าทำตามที่วิธีที่ลุงบอกอะ ได้ความเลย รสชาติอร่อย ถูกใจ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ถ้าเองชอบเองก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามด้วยเด้อ ผมลุง Tian Palao ครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ